สวัสดี นี่เราเองสตีฟเองนะ วันนี้เราก็จะมาแถลงข่าวอะไรนิดๆหน่อยๆ เรื่อง เรื่องที่ว่าไอ้หนูปิงปิงอ่ะ มันตกจากที่สูงแล้วก็คอหักลงมา นั่นแหละ ซึ่งว่าจะพูดต่อไปนี้คือ A Good Day to Steve ที่จะลงวันนี้ ก็จะเหลือเพียงแค่ห้าตัวจากหกตัว
หรือตอนต่อไปใช่ไหม
ใช่ ตอนต่อไปก็จะเหลือแค่ห้าตัวแล้ว
ตอนต่อไป
เพราะว่า ปิงปิงมันไม่อยู่ เพราะมัน
อืม
ตายไปแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งไปฝังมันเมื่อตะกี้เลย
อืม
ใช่ไหม
อืมใช่
อืม น่าสงสาร
ก็ถือว่าคลิปนี้ถ้าใครเข้ามาดูก็จะถือเป็นคลิปสุดท้ายของปิงปิงไงนะ
ใช่
อืม
หรือไม่แน่ก็อาจจะมีตัวใหม่มา ไม่รู้นะนี่คิดคิดอยู่ว่าจะเลี้ยงอีกอีกตัวหรือเปล่า
ก็ละ
เพราะว่าเป็นตัวแทนปิงปิงไง แต่อันนี้ต้องคิดกันก่อน เพราะว่า ไม่รู้ว่าพวกนี้มันจะรับมือได้เปล่า เพราะว่ามันเป็นแมวแบบไม่ใช่ตัวเล็กๆ อย่างเงี้ยแบบไม่ใช่มันเกิดมาพร้อมกันอะไรเงี้ย แบบตัวโตกว่านิดนึง
อืม
อืม ไม่รู้ว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องดูกันทีต้องดูกันยาวๆ แต่ A Good Day to Steve ครั้งสุดท้ายที่จะมีปิงปิงอยู่ก็คือ ภาคที่เราที่เราถ่ายไปวันเสาร์
ที่ผ่านมา
อือฮึ
อืมมีอะไรบอกคนดูก่อนอะไรไปไหม
อืม ก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปิงปิงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆนะ
แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กคำว่ารักและคิดถึงปิงปิง
ใช่
คิดว่าฉันเป็นใคร ฉันคือแบ็คแมน แกเข้าใจฉันไหม แกเข้าใจหรือเปล่า ฉันคือแบ็คแมน แกเข้าใจไหม เข้าใจไหม เฮ้ย มองกู มองกู มึงเข้าใจกูไหม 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 เฮ้ย ฟังกู
อืม
เฮ้ย ไอ้มองอะไรกล้องวะ
ใครเนี่ย อ๋อ หลวงตาเปาอ้อน กลัว
เฮ้ย มองหาพ่อมึงเหรอ ฮะ มองอะไร กูรู้ขายมึงรู้ไหม ฮะ มึงมาเคลียร์กูก่อนมึงมานี่ มานี่ มานี่ ฮะ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร นะ นะ
<laughs> ก็ไม่เห็นกลัว ฮะ
ไม่รู้
ไม่เห็นกลัวเนี่ย อ่อน
ตีตี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นอยู่เนี่ย เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ร้อนไหม
ร้อน
ถอด
เออ
โอเคนะ
ร้อนไว้
อ่ะเธอ
ทำไร
อ้าวไม่ให้เปิดเหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ
อ้าวให้หยุดคลิปเลยเหรอ
อ้าว
อ้าวยังไม่หยุด
ยังไม่ได้หยุดเลย
ยังไม่ได้กดหยุด แล้วทำอะไรต่อ
มี ตัวประกันอยู่นี่
หน้ากากแบ็คแมนไปใส่
อะไร ใส่
ใส่หน้ากากแบ็คแมน
ใส่ไม่ได้หรอ
เจ้าคือแบ็คแมนคนต่อไปจือ
น่ากลัว
มองไม่เห็นเลย ไหวไหมเนี่ย
ไม่ได้
เลียบตาแป๊บๆเป็นไรเนี่ย
เลียตา
เลียบปากแป๊บ
โชว์ไข่ลูกโชว์ไข่
ๆไหนดูไข่ดิไข่
ให้ไง
โอ้
ติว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 
ไข่ ซูมไข่โอ้ขี้
ไป ทำอะไรต่อดี
นั่นน่ะสิปิดคลิปไหม เออ
ได้แล้ว เอาที่สบายใจอย่างนี้
นี่ใส่หน้ากากแบ็คแมน
ทำไมเขาต้องใส่
ใส่
ทำไม
ให้โลกจำได้ว่าเราคือแบ็คแมน
ตา
มันนี่นี่
อ้ายเจ็บ ทำไมเขาทำเองก็ได้โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยโอ้ยโอ้ยมาติดผม ไอ้ ช่วยหน่อยสิ
อ่ะเรียบร้อย
โอ้ยกว่าจะได้
ไปไปแกล้งเด็กๆสักตัวสองนี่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  นี่นี่
แล้วทำไมเขาต้องแกล้งด้วย เฮ้ย
งงงงอังเปางง รู้สึกไงบ้าง
ไม่ใช่ข้างหลังข้างหลัง
<laughs> มองกันตาละห้อยเลย โดยเฉพาะไอ้กังฟู ฟูนี่มองเหมือนไม่เคยเจอ ดูหน้าดูหน้าแต่ละตัว งง งงกันที่ไหมงง
เฮ้ยไปดูข้างล่างก็พอ
งงงง เดี๋ยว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 ถ่ายมุมกว้างๆอ่ะ
ขอขอสูตรได้ขอผมว่าลมได้ไหม
อ่ะ
ไม่ไม่เอา
เป็นไร เป็นไร เฮ้ยมันมาแล้ว
ใครมา
เล็กเล็ก
จะทำอะไร
งงเอาเอาแจมด้วยแจมใครว่า บอกดีว่าฉันคือแบ็คแมน หน้าหน้าซาลาเปาเหมือนเหวอ
นี่อะไร
ไอ้ดูไอ้ปิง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 งง เหมือนกลัวเหมือนกลัว
กลัวไอ้จะกลัวอะไรนะกลัวหน้ากากเนี่ยนะ
ดูนี่นอนเลยเนี่ย
หายใจไม่ออก
ไหนเต็งลองก้มดิ ก็เหมือนเดิมเมื่อกี้เมื่อกี้มันเหมือนมันมันดมไหนไหนมาแล้ว ปิงปิงบอกงงเลย ไหนแกล้งชนมาดิเหมือนควิดอะ <laughs> เอ้ยปิงปิงมองตาแป๋วเลยอยากเล่นมั่ง <laughs> นี่มันแบ็คเกิล
โอ้ยเหม็นขี้
อ่ะปิดรายการไหม
แต่ปิดเลยก็ได้ไปก่อนเลย
อ่ะงั้นมีอะไรจะบอกคนดูไหม
เอาละเอาละเอาละไงโอ้ยมันดิ้นเรา มานี่มาอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดมันติดมันติดผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวแม็กแมนหน้ากากแม็กแมนทำพิษ
เดี๋ยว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  โอ้ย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 
อ้าวอ้าวเกิดมีมีตัวหนึ่งวิ่งผ่านไป
หนังยางไปไหนเนี่ย
มีอะไรจะบอกคนดูไหม
เหม็นขี้อ่ะ
งั้นก็เขาพูดเองแล้วกันงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แม่งคลิปไร้สาระมากถ้าคุณอยากดูแมวลูกแมวของผมนะครับผมก็อย่าลืมจะกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมเนี่ยจะได้มีเวลาถ่ายนะครับผมจะได้มีกำลังใจถ่ายให้ดูกันมากขึ้นนะครับผมนะตอนนี้ก็ <laughs> มีผู้สืบทอดแบ็กแมนคนต่อไปนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็เพิ่งมากลับมาจากดูอิดที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับผมก็วันนี้ขอตัวก่อนเลยครับ สวัสดีครับบ๊ายบายกดกันเยอะๆนะครับบ๊ายบายกด
กดกระดิ่งกดกระดิ่งกด subscribe
กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยไปแล้วแย่งและแย่งกินอาหารญี่ปุ่นแล้ว เอาครับแก๊งจีนครับผมอยู่นิ่งๆนะครับถ่ายรูปนะครับแก๊งจีนครับอยู่นิ่งๆกันนะครับครบทั้งหมดแล้วครับผมครบนะครับ
อีตัวเลียตีน
โอ้โหเด็ก ปิงปิงหันหัวขึ้นเงยหัวขึ้นมาก่อนเงยหัว